รายการนี้เหมาะสำหรับคนอายุ 18 ปีขึ้นไปควรได้รับคำแนะนำ
กราบสวัสดีทุกคนนะด้วยผมมาได้ข่าวว่าเกมสาวถ้ำในค่าย PG ต้นเดือนนี้ให้หนักมากครับผม เห็นว่าเกมนี้เป็นเกมในค่าย PG ที่หลายคนก็น่าจะรู้จักกันอยู่แล้วอ่ะมันคือเกมสาวถ้ำในค่าย PG Aztec นะก็คือไม่พ้นแน่นอนไม่ว่าจะเกมใหม่เกมเก่ายังไงก็สู้เกมนี้ไม่ได้แน่นอนนะผม เล่นเว็บนี้แล้วกันวันนี้มา เว็บที่ผมเล่นอยู่ก็มีอยู่ประมาณ 4-5 เว็บนะผมมาดูกันว่าวันนี้สาวถ้ำจะแจกจริงหรือเปล่าตามที่เขาบอกกันว่าต้นเดือนจะให้จริงก็ลองหน่อยแล้วกันนะผมมา วันนี้ พกทุนมาที่500 บาทเท่านั้นนะผมขออนุญาตปรับเบ็ดไปที่70 บาทเลยไป เปิดมาได้สวยเลยนะ เฮ้ยอย่าบอกนะได้ลุ้นนะผมเกมนี้ scatter 4 ตัวนะผมเพื่อเข้าการหมุนฟรีนะ ตึ๊บโอ้โหไม่มา เสียดายแต่ยังมีโอกาสลุ้นอยู่ยังมีช่องให้ลงมาอยู่ ยังไง ยังไงโอ้โหไม่มายังได้ลุ้นอีกเหรอมาโอ้โหสัญลักษณ์เต็มไปหมดเลยครับผม โอ้โหสวยโอ้ย 3,900 เฮ้ย อ๋อตัวม่วงตัวจ่ายแพงครับผม อ้าวเรียบร้อย ได้หมุนฟรีด้วยครับผมแบบนี้ ไปดิรออะไรล่ะครับผม ก้อนโตไปก่อนก่อนจะหมุนฟรีโอ้โหสวยงาม เฮ้ยเอาอยู่นะผมกดไปรอบเดียวนะเนี่ย คือคลิกเดียวเท่านั้นนะ คลิกเดียว ขึ้น super mega เป็นที่เรียบร้อยดอกนี้ 4,896 บาทจุด50 สตางค์ มาแล้วได้หมุนฟรีด้วย ไปเลย ไม่มีอะไรเกิดขึ้นดอกแรก ดอกที่สองก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะผมไปต่อ สวยงามมีวายครับผมขอตัว K แถวหนึ่งได้ไหมเอ้ยมี K ตามจริงด้วย อยากได้อะไรอ่ะโอ้โหสัญลักษณ์เต็มไปหมดเลยนะมองยากมากครับผม สวยงามมี Y ขอ10แถว2สวยงามมี Y 3แถวแล้วมี Y แถว2ด้วยได้เล่นอยู่นะเนี่ย โอเคสวยครับผมเก็บคูณไปก่อนตัวที่จ่ายไม่แพงเก็บคูณไปก่อนมา 2,900 เริ่มตัวจ่ายแพงเริ่มมาแล้ว อุ้ยไอ้เขียวไอ้เขียวแถวหนึ่ง โอ้โหถ้าเราได้เขียวแถวหนึ่งคือเราจะได้แบบ1 2 3 4 5เกือบเต็มหน้ากระดานนะดอกเมื่อกี้ ถือว่าใช้ได้อยู่ครับผม ดอกนี้ขึ้นเป็นที่ super mega แน่นอนนะผม โอเคดอกนี้ 4,500 ไปต่อยังเหลืออีก6การหมุนฟรีนะ ขอลุ้นตัวที่มันจ่ายแพงหน่อย ได้แต่ตัวอักษรอย่างเดียวเลย10ครับผมสวย 1,000 อุ้ยตัวคูณเราเริ่มเยอะแล้วมันก็เริ่มจะจ่ายแพงแล้วนะ อุ้ย scatter 3ตัวโอ้โหเกือบได้หมุนเพิ่ม ไปต่อโอเคแถว2มาเป็น J มี Y แถว3ว่ะสวยครับไปต่อคูณที่24ไปแล้วนะคูณจะเพิ่มเป็น คูณเพิ่มทีละ2เลยนะ มา 2,000 โอ้โหแค่2ตัวนั่นนะเมื่อกี้น่ะ สวยงาม แค่ตัวเขียว2ตัวจ่ายแพงมากนะผมสัญลักษณ์มันตัวมันจ่ายแพงครับผมเกมนี้ แล้วตัวคูณมันเพิ่มหนักด้วยนะมันจะเพิ่มทีละ2ทีละ2เลยนะผม 4,303 โอ้โหเลขสวยเหลือเกิน มา2การหมุนฟรีสุดท้าย โอ้โหได้แค่นี้ผมเงินรางวัลรวมทั้งหมดเราได้มาทั้งหมดเท่าไหร่เอ่ยดอกนี้ 10,000 ถือว่าใช้ได้ โอเค ที่เขาเล่ากันมาว่าเสาถ้ำมันแจกจริงในช่วงเวลานี้ก็คือน่าจะจริงแหละแต่ขออนุญาตปรับ bet ไปที่100เลยนะรอบนี้ โอเคไอ้เขียวเปิดมาได้เขียวเลยอุ้ยขยับ bet มาถือว่ารู้เรื่องนะ ไปต่อครับผม ผมอยากเล่น bet หนักๆอ่ะขออนุญาต200เลยได้ไหม ขออนุญาตนะ รู้สึกว่ามันจะมาดีก็ขอเพิ่ม bet นะครับผม การเล่นเราต้องดูด้วยนะว่าจังหวะไหนเราควรปรับ bet จังหวะไหนควรไม่ปรับนะ อย่างผมเนี่ยกล้าลองกล้าได้ครับผมกล้าได้กล้าเสียมาไอ้เขียวโอ้โหเขียวแถว2อุ้ยสวยงาม 8,600 มา โอ้โหยักษ์หน้าแดง 63,000วุ้ด 2,800 โอ้โหมาแล้วเรียบร้อยสาวถ้ำ โอ้โหแต่ว่าหลายคนถามผมมาเยอะนะผมว่าทำไมผมถึงเลือกเล่นแต่เว็บเดิมๆ โอ้โหเพราะผมเป็นคนที่เติมบ่อยมากครับผม โอ้ ผมเลยไม่กล้าไปเล่นเว็บอื่นนะผมเลยเลือกเล่นเว็บที่จ่ายจริงนะผม โอ้ยอย่างเช่นในคลิปนี้นะผมเติมมาที่500 บาทนะผม แต่ถึงผมจะเติม500แต่ผมเติมบ่อยมากนะบางทีบางวันนะผมเติมไปถึง20รอบเลยนะผม บางทีผมแตกเป็นหมื่นปุ๊กโชคดีอาจจะแตกเป็นแสนก็มีนะผมเลยเลือกเว็บที่ เขาจ่ายจริงจ่ายชัวร์นะผมเพราะเว็บนี้ผมเคยถอนหลักแสนมาแล้วนะผมเลยรู้ว่าเขาจ่ายจริงผมเลยไม่กล้าไปเล่นเว็บอื่นนะผมเราถึงเลือกเล่นเว็บที่มันจ่ายจริงดีกว่านะ โอเคครับผมโอ้โหดอกเมื่อกี้รู้เรื่องครับผมน่าจะพอแค่นี้ดีกว่าเกือบแสน ใครสน